สวัสดีครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการใช้งานมือถือ Samsung และแท็บเล็ต Samsung มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับด้านซ้ายมือของผมตอนนี้คือ Galaxy Tab S7 ส่วนด้านขวามือของผมตอนนี้คือ Galaxy S22 Ultra นะครับเราสามารถแชร์หน้าจอของโทรศัพท์มือถือเนี่ยเข้าไปบนแท็บเล็ตได้อย่างง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสายไม่จำเป็นต้องโหลดแอปพลิเคชันใดๆเลยนะครับขั้นตอนง่ายๆเลยอย่างแรกเลยนะเราเข้าไปที่แท็บเล็ตของเราก่อนนะครับเรา เลือก Quick Panel นะครับเลือกตรงนี้ก่อนเลยนะ Second Screen นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เรากดแล้วโทรศัพท์มือถือของเราทำไงต่อนะครับเราเลือก Quick Panel นะครับเลื่อนลงมานะฮะแล้วก็เลือกเป็นตัว Smart View นั่นเองนะครับแล้วก็กด Smart View ไปเลยนะเขาก็จะเห็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะฮะเราก็กดตัว ชื่อ Tab S7 แล้วก็กด Start นะครับเพียงแค่นี้นะครับหน้าจอของโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอแท็บเล็ตแล้วนะเห็นไหมไม่ว่าเราจะทำอะไรบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยหน้าจอแท็บเล็ตก็จะแสดงผลไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเราคุยแชทกับเพื่อนหรือว่าเราจะดูรูปภาพในแกลเลอรี่เนาะบางทีเราดูรูปอยู่เราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้หลักการนี้ได้นะครับหรือว่าเราจะดูหนังนี่เราอยากดูหนังเราอยากให้เพื่อนดูจอใหญ่ด้วยแล้วเราก็อยากดูจอใหญ่ด้วยนะครับเรากดเข้าไปที่ YouTube นะเราก็กดดูเลยนะเห็นไหมพอเราพลิกจอเป็นแนวนอนนะครับเราก็สามารถดูเป็นแบบจอใหญ่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆในการที่เราใช้แบบแชร์หน้าจอไปยังแท็บเล็ตได้นะครับหรือว่าเราจะเล่นเกมนะครับเราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะจอตัวแท็บเล็ตก็แสดงผลได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆบางทีเราก็อยากให้เพื่อนเห็นหน้าจอของเราด้วยนะครับเราก็หันจอแท็บเล็ตของเราเนี่ยไปให้เพื่อนๆดูได้ด้วยนะครับก็สามารถสร้างความบันเทิงร่วมกันได้นะไม่ว่าจะเป็นดูคลิปหรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถแชร์ไปบนจอแท็บเล็ตได้เลยอันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานพอสมควรเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับฟังก์ชันนี้ มาดูในส่วนของเมนูตรงนี้ดีกว่าครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เลยหลังจากที่เรากดเข้าไปดูนะครับเราก็จะเจอฟังก์ชันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแอป Cast นะครับ สามารถ Pause Smart View นี้ได้นะหรือว่าจะทำให้จอโทรศัพท์เนี่ยเป็นจอดำๆได้หรือจะเซลฟี่วิดีโอก็ได้หรือว่ากด Disconnect ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราต้องการ Pause เราก็ปิดไปเลยนะปิด Smart View เห็นไหม หน้าตัวแท็บเล็ตเนี่ยก็จะปิดไปเลยส่วนตัวโทรศัพท์มือถือก็ยังสามารถเล่นต่อไปได้ถ้าเราจะเปิดนะครับก็กดตรงนี้เลยนะกดเปิดแค่นี้เองนะหรือเราจะทำให้จอโทรศัพท์ของเราเนี่ยเป็นมืดๆก็ได้นะครับเป็นแบบโหมดมืดก็ได้นะบางทีเราอยากให้ดูหนังอยู่นะเราอยากทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเป็นโหมดมืดนะก็จอก็จะดับไปเลยแล้วก็ตัวเราก็สามารถทัชสกรีนบนตัวแท็บเล็ตนี้ได้อันนี้ดีมากๆเลยนะครับอย่างเวลาเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆเนาะเราก็สามารถเข้าได้ตามปกติเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่โทรศัพท์ของเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบนี้นะครับ อีกวิธีนะครับก็คือการแชร์แบบ Dex Mode นะครับวิธีขั้นตอนก็ตามนี้เลยนะครับ เราเข้าไปที่ตัวแท็บเล็ตก่อนนะฮะเลือกฟังก์ชันที่เป็น Second Screen เหมือนที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับ เรากดเข้าไปที่ Second Screen ให้ขึ้นหน้าจอแบบนี้เลย แล้วก็เข้ามาที่ตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เลือก Quick Panel ลงมานะครับแล้วก็เลือกไปที่ Dex นั่นเองนะตอนแรกเราเลือกที่ Smart View ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราจะควบคุมผ่าน Dex นะครับเราเลือกไปเลยแล้วเราก็กด Start Now นะครับกด Start Now ไปเลยแล้วเราก็มาดูนะครับแท็บเล็ตของเราจะเป็นโหมด Dex นั่นเองแล้วทีนี้เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะสังเกตตรงนี้เลยนะครับนี่เข้ามาที่ตรงนี้เลยตรงโทรศัพท์มือถือของเรานะครับจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้เรากดเข้าไปเราสามารถควบคุมแท็บเล็ตผ่านตัวโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับเห็นไหมเป็น pad เลยนะครับเป็น trackpad เลยแล้วก็เลือกเลยเราอยากทำอะไรนะเราอยากเข้าไปในแกลเลอรี่นะครับปุ๊บมานี่เลยนี่เราก็เข้าไปในแกลเลอรี่เลยนะครับโดยใช้ตัวสมาร์ทโฟนควบคุมนะครับนี่เรากดเข้าไปที่รูปภาพเราอยากดูภาพอยากปัดซ้ายปัดขวานะครับใช้นิ้วเลื่อนได้เลยนะเห็นไหมใช้นิ้วเลื่อนได้เลยนะครับซูมได้ด้วยนะซูมได้ด้วยนี่อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับนี่เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับข้อดีของ Dex Mode นะพอมันเปลี่ยนเป็น Dex Mode ไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำงานในหลายจอพร้อมกันได้นะครับไม่ว่าคุณจะเปิดแกลเลอรี่ไปด้วยนะฮะหรือว่าคุณจะเข้าอินเทอร์เน็ตเข้า YouTube อะไรไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมคุณก็สามารถดูได้โดยใช้ตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยของเราเนี่ยเลื่อนจัดการควบคุมได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะดวกมากๆเลยนะครับ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับเลือกหรือจะเล่นเกมเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าบางเกมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ support Dex Mode นะครับ บางเกมก็ได้บางเกมก็ไม่ได้นะครับก็ลองไปดูกันลองไปปรับใช้งานดูกันนะครับว่า คุณจะไปใช้งานในรูปแบบไหนให้เหมาะสมในชีวิตประจำวันของคุณนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมฟังกันนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้งานนะ